โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนเลยละกันนะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ใน YouTube ของเด็กไอสปอร์ตนะครับผมก็ห่างหายหน้าหายตาในช่องผมไปนานเลยนะผมถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับผมหมดไฟหมดคอนเทนต์นะครับแต่ว่ามันกลับมาแล้วครับผมคุณผู้ชมนะครับมันกลับมาแล้วครับเซตหมาพาราที่ที่เรารอคอยครับที่หลายคนรอคอยแล้วก็ตัวผมรอคอยเหมือนกันครับผมมาครับผมเอ้ยไอ้เหี้ยไปจากเกมนะเกมหนึ่งครับตุ่ม มาแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ครับผม มันจะ คลิปนี้จะขาดไม่ได้ครับผมถ้าว่าไม่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจากคุณวินเซนต์นะครับผมนะโดยคุณวินเซนต์ได้บริจาค เซตทอให้ผมนะครับผมนะครับ สันโดนบันดาลให้ผมเซตทอแล้วก็เซตวิทแล้วก็คาตานะครับผมนะแล้วก็ อื่นๆอีกเยอะครับผมตึงเปรี้ยเสียหมูครับผมประมาณนั้นเลยนะครับอย่างที่คุณวินเซนต์บอกเลยแล้วก็ เป็นผู้สนับสนุนหลักของผมเลยจริงๆครับขอบคุณมากเลยถ้า ถ้าไม่มีคุณวินเซนต์เนี่ยก็ไม่น่าจะได้ไม่เล่นหมาพาราเร็วๆนี้ครับผมเพราะผมว่าผมว่าจะเล่นประมาณเดือนเนี่ยตอนนี้เดือน วันวันที่อัดคลิปอ่ะยี่สิบ ยี่สิบมีนานะครับแต่ว่าผมว่าจะเล่นประมาณกลางเดือนเมษายนนะครับผมก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีคุณวินเซนต์นะครับผมขอบคุณวินเซนต์อีกครั้งครับผมฝากช่องด้วยนะผมนะคุณวินเซนต์ศูนย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลองเราไปรีเลยดีกว่านะครับผมรีร้อยร้อยยี่นะครับผมไม่เคยรีร้อยห้า เออว่าเดี๋ยววุฒวุฒนี้ผมต้องจัดด้วย นี่นะครับผมเดี๋ยวเรารีสสติงไปก่อนเลยละกันนะครับผม ลูกรักคนโปรดเลยสติงเนี่ย ร้อยสิบจิวไปเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ติดติดอยู่แล้วแหละ
เฮ้อเฮ้อ เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
นี่ก็ยัดชิวๆๆนะครับผม นี่ก็เพิ่มร้อยยี่สิบจิวต่อ เอาคุณวิเศษบอกว่า ยัดอันละหนึ่งร้อยพอตื่นเต้นโอ้โห มีอัปเดตมีอัปเดตครับเออเดี๋ยวอัปเดตผมจะเลิกคุยคุยถึงอัปเดตครับผมอัปเดตตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าเห็นว่าน่าจะมาตอนเดือน เดือนหน้าครับผมเป็นต้นเดือนเมษาเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนะครับผมถ้าว่าคลิปอัปเดตมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายอีกทีนะครับผม ไปผมคุณวิเซนต์บอกว่าเออเออแล้วผมลืมบอกครับผมห้าห้าห้าพันจิวรวม renew สองสิบอันรวม renew หนึ่งสองอันคุณวิเซนต์เติมเข้ารหัสผมให้ห้าร้อยจิวเลยห้า ห้าร้อย TrueMoney หรือห้าพันจิวเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับผมแบบ ผู้ผู้สนับสนุนหลักจริงๆครับผมแล้วยัง request มาอีกด้วยว่าร้อยจิวพอครับตื่นเต้น ไปครับผมตาปาทนาครับกอดอกก่อน
เฮ้อเฮ้อ
โอ้โห
ฝีมือข้าหรือยัง
นี่เราได้มาใส่ละ ไปต่อไป ไป
เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
เกินไป ต่อไป เซตทอผู้ชม โอ้ย
เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
วัยรุ่นร้อยจิวเหรอ ขาหน้าด้วยไป วัยรุ่นร้อยจิวเหรอ ตื่นไหมตื่นไหมว่าตื่นเต้นนะเว้ยโอ้ย
เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
หรือว่ามันง่ายวะ มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เออแต่มันก็นั่นแหละเนาะ โอ้
เห็นฝีมือข้าหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับผม
ไอ้หนู
เดี๋ยวเราขอลองเซตทอนะครับผม การใส่หกสิบดอดอเต็มตัวของ Dektai E-sport ครั้งแรกครับผม มันจะเริ่มในอีก อีกห้าวิครับผม หนึ่ง สองสามสี่ห้าไปครับ เย็ดเคหล่อเกินเฮีย เอ พี ห้าเก้าครับสเตย์ไม่ได้อัพทอนะครับผมอัพแอคแท็กนะครับบอกก่อน ยะเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้หกสิบดอดออะไร เอ้ยไม่ใช่ ฮะไม่ได้หกสิบดอดอยัดทองไง เติร์ดเติร์ดเติร์ดตึงเติร์ดตึง ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสามนะครับผมคุณวินเซนต์จัดให้ผมครับผมแล้วก็ดาบคาตานะด้วยนะครับผมเอาคาตานะนี่คุณวินเซนต์ก็ ให้โอ้โหผมไม่เคยจับดาบคาตานะเลยรหัสผมเนี่ยเชี่ยโคตรเท่ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับคุณวินเซนต์ love love you เลยครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าเราไปต่อดีกว่าแล้วก็ยังบริจาคเซตวิทให้ผมอีกนะครับผม
อาวุธไหม
เซตเซตเซตวิทเนี่ย ผมใช้เป็นดาวเหลืองก่อนนะครับอันนี้ที่คุณวินเซนต์ให้มานะครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าในอนาคตอันไกล ผมว่าผมถ้าว่ามีงบเหลือเหลือนะครับเดี๋ยวก็น่าน่าจะรีทิ้งอ่ะนะไม่ได้รีทิ้งหรอกนะก็น่าน่าจะทำที่ดีกว่านะครับผมไปลุยเลย ไอ้ไง
เห็นฝีมือข้าหรือยัง
เอ้ยเออว่ะไม่ใช่แมลงหกสิบดอดอมันเป็นมันเป็นแมลงดอดอใช่ไหมมันเป็นแมลงห้าสองเออหกสิบดอดอหกสิบดอดอดิเออผมว่าจะเป็นคนวินเซนต์ไม่แบบนั้น เออว่ะผมเมินครับผมโทษที ไป
เห็นฝีมือข้าหรือยัง
เออลืมใส่รองเท้านี่ด้วยรองเท้าไปแลกคุณวินเซนต์มา เอ้ยแล้วผมแล้วผมจะเรียนนี่ทำไมวะเออเออเออเรียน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 ไปเถอะ โอ้โห เอาแล้วคุณเซนเล่นผมแล้วไง คุณเซน เล่นผมแล้วไง ไอ้ลาซานมาเล่นผมละ เฮ้ยผมว่า rate ดีดีอยู่นะ ผมผมกดไปยี่สิบกว่าครั้งอะติดแตกแค่รอบเดียว rate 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 ดีอยู่นะไม่แย่นะไม่แย่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปซื้อรีลินอีกรอบนึง โอ้โห
เห็นฝีมือข้าหรือยัง
ดูดิเซ็ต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 เยอะปะ คอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์หัวเราะลั่นลั่นเลยคอนเทนต์จริงในเซ็ตผมเยอะปะนี่เซตอินแล้วก็แล้วก็นี่เซตแอคนี่เซตเอ้ยนี่นี่เซต attack นะครับผมแล้วก็นี่เซตชาแล้วนี่เซต วิทเซต ทอนะครับผมเอ้ยเนี่ยเอ้ยเซตทอใส่อยู่นี่หว่า อุ้ยเดี๋ยวใส่เซตวิทเดี๋ยวนี้เซตวิทที่คุณวิเซนให้มามันเท่าไหร่วะ โอ้คุณวิเซนคอนเทนต์ใส่ผมเฉยอุ้ยอันนี้มันยังไม่รวมนี่ที โอ้เยอะเยอะเยอะบึ้มบั้มลำลีเลยนะ ไปไป อ่ะผมคอนเทนต์อีกรอบคุณวิเซน ผมคอนเทนต์อีกรอบไป กอดอก
เห็นฝีมือ
มันจะแตกได้ไง ใช่ไหม
โอ้ดีนะไอ้หนู
โอ้เซตวิทเรามาละ สามพันห้าสิบนะครับผมนี่นี่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลงลงสตรีใหม่อีกนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้สตรีของมามาเจาะไง ผมจัดเซตได้ดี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 กว่า นี่ โคตรอันตรายผมบอกเลยแล้วก็นี่คือช่องของเซตวิทโอ้ยผมมีตั้งห้าเซต นะครับผม เก็บของก่อนตัวหนัก <laughs> รีสกิลรีสเตย์กดสดขี้เกียจรับ ถ้าเอาถ้าถ้าผมขี้เกียจรับใช่ไหม แบบ กดสดเลยใช่ปะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอเอาหมวกมาใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอขอถ่ายปกคลิปก่อนขอถ่ายปกคลิปก่อน มันกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมไอหมาเด็กใต้มันกลับมาแล้วนะ นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมถ้าว่าคลิปนี้ไม่มีคุณวินเซนต์เนี่ยก็จะไม่มีเด็กใต้สปอร์ตหมาทอแบบนี้เลยละกันนะครับยังไงขอบคุณคุณวินเซนต์อีกครั้งครับผม เป็นฟ้าประทานฟ้าประทานมาให้เลยนะครับผมสำหรับเซตที่คุณวินเซนต์จัดให้นะครับผมนะเซตทอแล้วก็เซตวิทนะครับผมขอบคุณคุณวินเซนต์อีกครั้งครับ เดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปก่อนไปดีกว่านะครับผมเฮ้ยขอขอขอแอคอันนี้ดีกว่าเออสติงไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วเขาคิดถึงสติงเลย นี่ ว่ามันไม่เท่หรอมันแบบนี้น่าจะเท่ว่ะ กลับมาแล้วคุณผู้ชม รอเลย ชื่อคลิปเซตฟ้าประทานจัดไปคุณวินเซนต์โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็คลิปหน้าเป็น พี วี พี หมาแน่นอนนะผมเดี๋ยวนะครับจะกลับไปกลับ <laughs> จะพยายามกลับมาลงคลิปนะครับผมไปแล้วลุงเข้าเจอใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีสกิลรีสเตย์ดูด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วลุงเข้าเจอใหม่ดีกว่าสำหรับนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันผมขอคนละไลค์กดแชร์เพื่อเป็น subscribe ผมด้วยครับไปแล้วไม่รู้เจอกันครับผม let's go
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ